สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นจังใดหมานบ่วิ่งเขาคือเขาคักเขาแน่แท้ให้0กับ2แหม เพิ่นให้
เออหมานแต่เลขสองเลยข้อยก็เหลือใจ
32เนาะจังใดออกจังซั่นป๊าดเลขวิ่งเราคือแม่นคักแท้หึ
เออข้อยซื้อ 2442แต้มเดียวเองไอ้ใต้ข้อยซื้อ2442ตัวตั้ง500
โอ้ย เลขวิ่งเราเดินดีคักอีหลี
วันนี้ คือ เนาะบ่ซื้อเลขหลายดิซื้อแค่นั้นซื้อ24ก็50
อันเห็นเงียบๆว่าเป็นหยังเด้ติดงานบวช15 16 17นี่ก็ต้องเก็บของส่งโอ้เมื่อยคักเป็นอันงานบวชมันเมื่อยเนาะ โอ้
เออไปเต้นนากองบ่
บ่จ้าก็เป็นเจ้าภาพแหมค่ะก็เลยยากก็ บ่ได้เต้นดอกตั้งหลายอย่างหลายแนว มันยากตั้งแต่ 15 16แล้วเนาะเตรียมงานใส่สิห่อกับคงกับข้าวหลายอย่างหลายแนวจังซี้นะจ้าก็เลยบ่ได้อันนี้เลยเลขก็
จ้ะ
โอ้ยหลายเสียหลายอาจารย์ก็บ่ได้ลงเพราะว่าโค้งสุดท้ายเนาะก็ติดงานบวช สู้ต่อตัวเฮ็ดจั่งใดแต่ว่าสะออนเลขวิ่งเพิ่นเนาะ วิ่งเพิ่น
ยามไหนเขาจะสิจับคู่เขา
อันคือบ่แล่นเอาคือว่าสิแล่นคันซั่นแฮ่นั้นหันน่ะ
ได้เงินพันนี่แหละเฮ้อบ่ใจบ่ใจ
จ้าอันงวดนี้ได้ตัวใดเนาะเลขแล่นเพิ่นงวดวันที่1เมษายนนี่
โอ้ยเด่นหนึ่งเด่นหนึ่งร่องศูนย์
เด่น1รอง0
แม่นต้องไปให้แล้วนะนะ11ก็17นั่นน่ะ
โอ้จับคู่ให้11กับ17เตี่ย
งั้น จองลอตเตอรี่ไว้เลยหนึ่ง
อันผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นมักตัวใดล่ะ
แล้วก็ว่ามัก11นั่นล่ะเพราะว่าวันอังคารบางทีมันก็สิเบิ้ลก็มีอยู่ตามที่เก่าๆที่เคยจดไว้ว่า
โอ้ จ้าโอ้บ่ฝันหยังบ่กะซั่น
บ่ฝันเลยตายขนาดบ่ฝันนำเอานำเอาโอ้ยนายเด้ฝันสิบ่ เป็นบ้าเลยติ
คันอันว่าอันเลข38 36มันดังคักโพดมันมาออกอีหลี ดังคักอีหลี3663กับ3883นั่นน่ะ บ่อันเลขวิ่งเพิ่นแหมมาแม่นคักแม่นแน่แท้หึ
เนาะอ่อนซ้อนคักโอ้ยเฮ็ดจังไดจังสิได้เงินนำเลขวิ่งนี่
อันจังว่าบ่มักวิ่งหลาย
เขา
แม่นแต่ว่าผู้เพิ่นเรียนนี่ก็สิมานอยู่เนาะ8งวดนี้แล้วเด้อเดินดีข้ามปีเลย
แม่นแม่นเพราะย่านได้ 10งวดอยู่
จ้า ย่านแม่น10งวดอยู่แล้วก็สิเว้นเพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นนี่เนาะ
แม่น คักคักโพดมันก็บ่เคยเป็นดิ
จ้าในอันงวด
บ่เคยเป็น
งวด1เมษายนนี่เพิ่นให้เด่นแฮงนี่คือ1รอง0แม่นบ่
เด่นหนึ่งรองศูนย์
จับให้11กับ17
แม่น11กับ17
ไปหาสั่งสลากกินแบ่งทิ้งไว้กันฝันอีหยังเว้าสู่ฟังแหน่เด้อ
จ้า ข่อยก็นำแต่2442ข่อยว่าจังไดสองมาแน่นอนข่อยก็บอกพี่บอกน้องเพิ่นก็พากันซื้อ2526กัน
มัน 32
23 ขี้ร้ายเนาะ
32เลขขี้ให้เลขพี่เลขน้องอีกแล้ววังหันออก54บัดนี้มาออก32เลขออกแปลกๆ
2332 เออแต้มเดียวหนึ่งแหมตายข่อยเฮ็ดจังไดกับชีวิต
ขึ้นแต้มลงแต้ม
ซื้อมีแต่สุยนี้สุยเออ
ขึ้นแต้มลงแต้มตลอดเลยเนาะ
แม่น
อู้เสียดายเสียดายคักเสียดาย บ่เป็นหยังดอกสู้ต่อจังใดก็ได้คันฝันหยังเว้าสู่ฟังในเด้อ
จ้าจ้าจ้า
จ้าสิได้ลงต่องวดเว้า
วิ่งหนึ่ง
จ้า
วิ่งหนึ่งลงศูนย์จังใดหนึ่งมาปรากฏแน่นอน
เพิ่นว่าหนึ่งมาคักๆจ้า
ผู้ใดมีเลข แม่นมีเลขวิ่งแม่นๆจับใส่เลย
จ้า ฟังเอาเด้อ FC เอ้ยจังใดผู้ใดสุขผู้ใดหมานผู้ใดมักแลนแลนเอาโลดจังใดก็ได้เงิน จ้า
จังใดก็ได้เงินแน่นอน
เลขออกวันอังคารแข็งอีกต่างหากโอ้ แต่ว่ากันนั่นล่ะมันๆเนาะค่ะจังไดเจ้าฝันหยังเว้าสู่ฟังในเด้อสะกิดมาเว้าสู่กันฟังในเด้อ
มันแข็ง จ้าจ้า
ค่ะค่ะเอาสุกๆมันๆงวดนี้จ้าค่ะสวัสดีจ้า เด้อเพิ่นให้มาค่ะ วิ่งเนาะค่ะ วิ่งนี่8งวดติดแล้วจ้า FC 101นี่1 เมษายน68วิ่งบนล่าง เด่นไปที่1รอง0จับคู่ให้คือ11กับ17จ้ะ เลขวิ่งเพิ่นนี่8งวดติดแล้วจ้างวดนี้งวดที่9ข้ามเดือนข้ามปีมาเลยจ้ะนี่สถิติงวดเก่า เนี่ยค่ะ ออก32พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเลขแม่นค่ะอีหลีค่ะเลขวิ่งเพิ่นสายวิ่งสายรูดค่ะฟ้าวเลยค่ะจับหยิบยกจับไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักสำนักใดเด่นจัดเลยเนาะค่ะรับรองว่าเลขเพิ่นนี่แม่นค่ะอีหลีค่ะ ก็ย้ำคือเก่าเด้อ FC จ๋าแนวทางสายวิ่งสายรูดรูดเอาเลยผู้ใดโชคผู้ใดมันดีใจน้ำค่า563แต่ว่า6336ดังผุดผู้ปกหมูปกแคบอันซื้อบ่ได้พี่น้องเฮ็ดจังใดก็ซื้อบ่ได้จ้ะ ก็เลยบ่โชคประมาณทั้งติดงานบวชพร้อมพี่น้องจ้า15 16 17มื้อนี้ต้องเก็บของส่งวัดส่งวาเนาะค่ะหลายแนวหลายอย่างเมียนบ้านเมียนซอง จ้าเป็นเจ้าภาพงานบวชก็สิยากแน่จักหน่อยแต่บ่เป็นหยังค่ะได้บุญหลายเนาะให้ FC อนุโมทนาบุญเอาเด้อให้ได้บุญนำกันสู่คู่สู่คุณจ้ะก็ย้ำเหมือนเดิมแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อ FC จ้าเอาจะให้แคปหน้าจอจ้า เนี่ยค่ะงวดเดือนที่1 เมษายน68วิ่ง1รอง0จับคู่ให้11กับ17เพิ่นจับมาแบบนี้ค่ะเอาเฮงๆรวยๆปังๆสู่คู่สู่คนค่ะมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นน้ำเด้อค่ะ จ้ะไปแล้วค่ะพอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโตทินนัง เปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ